วัดป่าปรุงฮะ เอามาดูปลากัน ใครจะหวาดเสียวหน่อยก็ไปสะพานเก่าดิ
โอ้โหเนี่ยคนไทยเขาเรียกเขาเรียกปลาปลาพวงพวงหิน ตัวละห้าพันอะ ตัวนี้ห้าม
ปรับตัวห้าพัน
เออตกใจ
เฮ้ยแต่มันไปไหนไม่ได้อะมันมี
ไปได้อะ
เออมันไม่ไปเหรอ
ไม่ไป ที่เราล่องเรือน่ะใหญ่กว่านี้อีก
มีหลุดไปไหม
โอ้ตรงนู้นเยอะ มันอยู่ตามไอ้รูหินรูอะไรเนี่ย ที่ล่องเรือนะ ใส่เบ็ดทีเนี่ย นี่เขาขาเขาขาเนี่ยกินได้อร่อย
อร่อยด้วย
ปลานี่อร่อย
เอาขึ้นมาสักห้าตัวสิ
นะตัวละห้าพันไงห้าตัวเท่าไหร่อะห้าห้ายี่ห้า
สองหมื่นห้า
ไม่มากเท่าไหร่ โอ้ของฟันไม้ว่ะ
ดู โอ้ตัวใหญ่
หอยฟันแล้วหนุ่มหอยบอก
เฮ้ยไอ้หนุ่มขอเขาไปตัวได้ไหม ไปเลี้ยง
เออ
มีอาหารเปล่า
แดงก้าวัน
อืม
ปลาพวงปลาพวง ตัวใหญ่ เห็นชัด
อ้าวไม่ไปบันบันบันไดสะพานนู้นอ่ะ
ไม่กล้าไปฮะ เดี๋ยวสะพานขาด
ไม่ขาดนะครับถ้าอันเก่าไม่ขาดแน่นอน
ถ้าเสานู้นไม่หักก็ไม่ขาดหรอกถ้าเสามันมาหักมาเรียบร้อยเลยอย่างกับไอ้สะพาน สองเปอะไรนะ สองเป้
นี่อะไรข้าวเหนียวเหรอ ฮะข้าวเหนียวเหรอ
ไม่ครับ
ข้าวเหนียว
เหนียวที่ขอให้ปลาหน่อย
ซื้อเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่ใช่ปลาหิวคนก็หิวเป็น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
วันนี้ได้กินเยอะแล้ว
มันก็เก่งเลยมันมันไม่ไม่ไปตามน้ำเนี่ยแปลกมันไปมัน
มันมีสายกั้นตรงนี้ไง
มันไปส่วนน้อยเปล่า
แต่ส่วนมากมันจะขึ้นมากกว่า ถ้าหน้าฝนมันจะขึ้น
เดี๋ยวเราฝนที่ไอ้ตัวข้างล่างจะขึ้นมาสมทบ
อืม
บางทีขับไปดักได้ตัวเป็นสิบโล
ดูว่าทั้งสาวไม่ได้เว้ย
ตัวห้าหกโล
เดินนะ
หมดแล้วอ่ะ
ที่ว่าดักได้เดินไปห้ากิโล
หมด
เดินไปห้ากิโล
กินด้วยปลาด้วยคนละครึ่ง
โอ้
กินด้วยปลาด้วย
ครับมีอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวขอตัว
นึกว่าขอที่ เดี๋ยวจัดให้
ขอให้น้องปลาหน่อย
เสียศูนย์หมดวันนี้
มันดุ้งมัน
เรากระแทกกันรถกระแทกเสียศูนย์เลย
ตีดุ้งไปหมดเลย พอเนี่ยขาดไปหมดเลย ก็ไป ไปถึงต้องไปยกเครื่อง
ตั้งศูนย์ใหม่
ตั้งศูนย์ใหม่
โชเฟอร์ก็ถามว่าพรุ่งนี้ไปดูทะเลหมอกว่าหมอกทะเลอะไรอะ
ตอนเช้าตีห้าครึ่ง
ตีห้า
แล้วแต่กันเลย
ฮะ
แล้วแต่กันเลย
แต่ยังไงอะพี่
ใครตื่นไม่ไหวก็ไม่
ผู้จัดการไม่สั่งแล้วจะไปได้ไง
ไปก็ไปกันสิ
ไปก็ไป
ไปก็ไปกัน
ยากอะไร